กรรมฐานหลวงปู่มั่น การฝึกสมาธิในระยะนั้น พระหนุ่มตั้งใจปฏิบัติอย่างเอาเป็นเอาตาย ไม่มีความรู้สึกนึกคิดอื่นใด มารบกวนจิตใจเลย ร่างกายก็แข็งแรง มีสติตั้งมั่น ไม่ว่าจะอยู่ในอิริยาบถ ของอาการยืนเดินนั่งนอนกินเดิม ทำ พูดคิด กระพริบตา อ้าปาก มองซ้าย มองขวา ไม่ว่าจะอยู่ในอิริยาบถใด องค์ภาวนาก็เห็นชัดเจน กำหนดพุทโธ ลมเข้าออกชัดเจนมาก อานาปานสติชัดเจนมาก เห็นต้นของลม เห็นกลางของลม เห็นปลายของลม ชัดเจนอยู่ตลอดเวลา ประคองอารมณ์อยู่ตลอดเวลา โดยอัตโนมัติ สมาธิตั้งมั่น เป็นอุปจารสมาธิ เลยไม่ต้องนึก ไม่ต้องคิด อาการของลมดำเนินไปอย่างต่อเนื่องตลอดเวลา ร่างกายตัวตั้งตรงอย่างแน่วแน่ เหมือนว่าสิ่งที่เราเห็นนั้นมีอยู่ตลอดเวลา มอบตัวเป็นศิษย์หลวงปู่มั่น เมื่อมีสมาธิตั้งมั่น กำหนดสติอย่างต่อเนื่อง จนเห็นเป็นนิมิตเกิดขึ้นอย่างทันที และก็มีภาพนิมิตของหลวงปู่มั่นภูริทัตโต ยืนอยู่ด้านหน้า ท่านมาสอนกรรมฐานอีกครั้ง สำหรับพระหนุ่ม และไม่เคยทราบมาก่อนว่ามีพระมหาเถระชื่อมั่น เพราะครั้งที่เป็นฆราวาสก็ไม่เคยรู้มาก่อนเช่นกัน แต่พอเห็นนิมิตเกิดเป็นภาพ พระมหาเถระเกิดต่อหน้า มายืนปรากฏต่อหน้าอย่างไม่คาดคิด ขณะนั้นจิตก็เกิดความสงสัย จึงถามขึ้นว่าท่านเป็นใคร มาจากไหน ท่านก็ตอบว่าท่านชื่อหลวงปู่มั่นภูริทัตโต แห่งวัดป่าสุทธาวาสจังหวัดสกลนคร จิตก็ถามท่านว่า ท่านสอนกรรมฐานได้ไหม ถ้าท่านสอนได้ ช่วยกรุณาสอนให้ผมด้วยขอรับ ผมขอฝากตัวเป็นลูกศิษย์ท่านหลวงปู่ หลวงปู่รับผมเป็นลูกศิษย์ได้ไหมขอรับ หลวงปู่มั่นตอบรับเป็นลูกศิษย์ และได้สอนวิธีปฏิบัติทันที ท่านก็สอนวิธีครองผ้าแบบลูกบวก ขณะที่พระหนุ่มนั่งครองผ้าแบบรัดอก หลวงปู่มั่นสอนการกราบเป็นจางคประดิษฐ์ แล้วให้กล่าวคำขอขมาพระรัตนตรัยก่อน พระหนุ่มก็ปฏิบัติตามหลวงปู่มั่นสอน แล้วก็มอบตัวเป็นศิษย์ของท่าน หลวงปู่มั่นสอนกำหนดจิต หลวงปู่เริ่มสอนกรรมฐาน การกำหนดจิตที่ตั้งมั่นได้เร็วทำอย่างไร ท่านก็ให้กำหนดดูลมหายใจก่อนในเบื้องต้น ที่ปลายจมูก และสมาธิเบื้องต้น พอรู้ลมที่กระทบที่ปลายจมูก จิตสงบเพียงเล็กน้อย ท่านเรียกว่านี่คือคณิกสมาธิ แล้วเลื่อนจิตตามดูลมเข้า ลมออกว่าลมไปถึงไหน ให้มีสติรู้ตลอดลมเข้าออก ว่าต้นลมเริ่มที่จุดไหน กลางลมอยู่ที่จุดไหน และปลายลมอยู่ที่จุดไหน เมื่อเห็นลมละเอียดแล้วท่านเรียกว่า อุปจารสมาธิ เมื่อจิตตั้งมั่นไม่หวั่นไหวต่ออารมณ์ใดๆ ร่างกายก็ตั้งตรงมั่นคงสง่างาม จิตตื่นตัวรู้อารมณ์เบาสบาย กายหายไปทั้งหมด มีแต่เห็นท่อลมเข้าออกอย่างชัดเจน แจ่มแจ้ง กลางคืนเหมือนกลางวัน กลางวันเหมือนกลางคืน นั่งภาวนาอยู่ตลอดเวลา ไม่มีอาการของเวทนามารบกวน เรียกว่าอัปปนาสมาธิ นั่งได้เป็นคืนให้จิตอยู่ที่ตัวเราเสมอ ไม่ส่งจิตออกนอกตัว จิตก็เปล่งรัศมีเองจนสามารถมองเห็นทุกอย่างที่ต้องการ นี่คือผลพลอยได้จากการฝึกสมาธิ แต่อย่างไรก็ตาม พระหนุ่มคิดว่าท่านได้อำนาจของสมาธิ แต่ยังไม่ถึงจุดที่ท่านต้องการ และจุดที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าต้องการ ทำให้ท่านตั้งใจฝึก ทำไปเรื่อยๆ วิธีกำหนดจิตต้องมีสติอยู่ตลอดเวลา ห้ามนึกหรือคิดถึงเรื่องใดๆ ให้มาวุ่นวาย ตัดความอยากทุกอย่างออกไป อย่าให้มารบกวนจิต เพราะจะทำให้จิตไปยึดติดกับอารมณ์ที่เป็นการทำกรรมฐาน ต้องมีสติรู้ตัวอยู่ตลอดทุกเมื่อ จึงจะเรียกว่าทำกรรมฐานที่ถูกและได้ผล คือปฏิเวท คือผลจากการปฏิบัติสมาธิกรรมฐาน หลวงปู่มั่นสอนกำหนดยืน หลังจากนั้นหลวงปู่ก็สอนกำหนดยืน ให้น้อมจิตดูการยืนของตัวเราก่อน แล้วให้นึกลงไปในกายสังขารที่เป็นรูปร่างกาย ภายนอก ร่างกายภายใน ให้ละเอียดชัดเจน อย่าให้จิตออกไปที่อื่น ให้รู้ว่ายืนอยู่ พร้อมกำหนดภาวนาว่า ยืนอยู่ ยืนอยู่ กำหนดไปเรื่อยๆ จนจิตเป็นสมาธิ ไม่มีเรายืน เป็นแต่เพียงรูปกายยืน เห็นเป็นเพียงธาตุยืนเท่านั้น นี่คือวิธีการยืนสมาธิที่ถูกต้อง หลวงปู่มั่นสอนเดินจงกรม หลวงปู่มั่นสอนเดินจงกรมให้พระหนุ่ม ท่านก็ได้แต่ทำตามที่หลวงปู่สอนในนิมิต หลวงปู่มั่นสอนว่าการเดินจงกรมจะช้าหรือเร็ว ก็อยู่ที่อารมณ์สมาธิ เมื่อเวลาเดินให้ภาวนาว่าพุทโธ โดยให้ก้าวเท้าขวาออกไปก่อน พอยกเท้าขึ้นให้ภาวนาว่าพุท พอเหยียบเท้าลงให้ภาวนาว่าโธ ขวาพุทซ้ายโธ พอหยุดก็กำหนดว่าหยุด หยุดอยู่ หยุดอยู่ กลับอยู่ กลับอยู่ หรือกลับเลยก็ได้ ไม่ต้องบริกรรมคำภาวนาว่ากลับในขั้นต้นก็ทำอย่างนี้ พอเดินขั้นที่สองและขั้นต่อไป พระหนุ่มก็ทำตามที่หลวงปู่มั่นสอนในนิมิต ซึ่งพระหนุ่มก็ได้รับกรรมฐานจากหลวงปู่มั่นในนิมิตเท่านั้น แล้วก็ทำตามที่หลวงปู่สอนแล้วก็ได้ผล คือทำให้จิตสงบง่ายขึ้น หากจะถามว่าทำไมหลวงปู่จึงมาสอนท่านในนิมิต พระหนุ่มก็นึกย้อนไปในวันนั้น ก่อนที่ท่านจะนั่งสมาธิ ท่านคิดขึ้นมาเองว่า ต้องอาศัยบุญของครูบาอาจารย์ที่เก่งๆ มาช่วยสอนในทางพลังจิต ก็จะทำให้เรามีสมาธิดีและทำได้เร็ว พระหนุ่มเคยตั้งจิตอธิษฐาน ว่าถ้ามีบุญจะได้บวชอยู่ในพระพุทธศาสนา ก็ขอให้ครูบาอาจารย์ที่เก่งในการทำสมาธิมาสอนในนิมิตให้ด้วยเถิด คงจะเป็นเพราะเหตุนี้ก็ได้ ที่หลวงปู่เมตตามาสอน หรือเป็นแค่นิมิตธรรมดา และท่านก็บอกว่า ห้ามติดในนิมิต ห้ามติดในสุข ถ้าชอบปฏิบัติธรรม เพื่อไปสู่แดนพุทธภูมิและได้ไป เห็นพระพุทธเจ้า พระหนุ่มอยากเห็นพระพุทธเจ้า ก็เลยอธิษฐานจิตในนิมิตนั้นว่า ขอให้ข้าพเจ้าได้ไปถึงแดนพระพุทธภูมิด้วยเถิด แล้วก็ออกจากกรรมฐาน ท่านสามารถจดจำวิธีการสอนของหลวงปู่มั่นได้ทุกขั้นตอน บัดนี้ความลังเลสงสัยในตัวของหลวงปู่มั่นได้มาลายหายไปหมดสิ้นแล้ว คำถามที่ว่าหลวงปู่มั่นเป็นใคร มีตัวตนหรือไม่ ท่านก็ได้คำตอบแล้ว คงมีแต่ความตั้งใจในการปฏิบัติธรรม และความเพียรที่ยังคงอยู่อย่างเต็มเปี่ยมในใจของพระหนุ่ม เพื่อวันนั้นในภายหน้าที่จะได้บรรลุธรรม และได้ไปพบเห็นพระพุทธเจ้า ในแดนพุทธภูมิต่อไป หลวงปู่มั่นตอบปัญหาเรื่องการรักษาศีลข้อเดียวคือการรักษาใจ ในระยะที่พักอยู่ที่นั้นคือวัดบรมนิวาส ปรากฏว่ามีคนมาถามปัญหากับท่านคือพระอาจารย์มั่นภูริทัตโตมาก มีปัญหาของบางรายที่แปลกกว่าปัญหาทั้งหลาย จึงได้นำมาพูดถึง มีใจความว่า ได้ทราบว่าท่านรักษาศีลองค์เดียว มีได้รักษาถึงสองร้อยยี่สิบเจ็ดองค์เหมือนพระทั้งหลายที่รักษากันใช่ไหม หลวงปู่ตอบว่าใช่อาตมารักษาเพียงอันเดียว เขาถามว่าที่ท่านรักษาเพียงอันเดียวนั้นคืออะไร หลวงปู่มั่นตอบว่าก็คือใจ เขาก็ถามต่อว่าส่วนสองร้อยยี่สิบเจ็ดนั้น ท่านไม่ได้รักษาหรือ หลวงปู่มั่นตอบ อาตมารักษาใจ ไม่อยากคิดพูดธรรมในทางผิด อันเป็นการล่วงเกินข้อห้ามที่พระองค์ทรงบัญญัติไว้ จะเป็นสองร้อยยี่สิบเจ็ดหรือมากกว่านั้นก็ตาม บรรดาที่เป็นข้อทรงบัญญัติห้าม อาตมาก็เย็นใจว่า ตนไม่ได้ทำผิดต่อพุทธบัญญัติ ส่วนท่านผู้ใดจะว่าอาตมารักษาศีล สองร้อยยี่สิบเจ็ดหรือไม่นั้น สุดแต่ผู้นั้นจะคิดจะพูดเอาตามความคิดของตน เฉพาะอาตมาได้รักษาใจอันเป็นประธานของกายวาจาอย่างเข้มงวดกวดขันตลอดมา นับแต่เริ่มอุปสมบท โยมถามว่าการรักษาศีลต้องรักษาด้วยใจหรือ หลวงปู่มั่นตอบ ถ้าไม่รักษาที่ใจ จะรักษาอะไรถึงจะเป็นศีลเป็นธรรมที่ดีงามได้ นอกจากคนที่ตายแล้วเท่านั้นจะไม่ต้องรักษาใจ แม้กายวาจาที่ไม่จำเป็นต้องรักษา แต่ความเป็นเช่นนั้นของคนตาย นักปราชญ์ท่านไม่ได้เรียกว่าเขามีศีลเพราะไม่มีเจตนาเป็นเครื่องส่อแสดงออก ถ้าเป็นศีลได้ควรเรียกได้เพียงว่าศีลคนตาย ซึ่งไม่สำเร็จประโยชน์ตามคำเรียกแต่อย่างใด ส่วนอาตมาไม่ใช่คนตาย จะรักษาศีลแบบคนตายนั้นไม่ได้หรอก ต้องรักษาใจให้เป็นศีลเป็นธรรม สมกับใจเป็นผู้ทรงไว้ ทั้งบุญทั้งบาปอย่างตายตัว ข้อถามว่า ได้ยินในตำราว่าไว้ ว่ารักษากายวาจาให้เรียบร้อยเรียกว่าศีล จึงเข้าใจว่าการรักษาศีล ไม่จำต้องรักษาใจก็ได้ จึงได้เรียนถามอย่างนั้น หลวงปู่มั่นตอบ ว่าที่ว่ารักษากายวาจา ให้เรียบร้อยเป็นศีลนั้นก็ถูก แต่ก่อนกายวาจาจะเรียบร้อยเป็นศีลได้นั้น ต้นเหตุเป็นมาจากอะไร ถ้าไม่เป็นมาจากใจผู้เป็นนายคอยบังคับกายวาจา ให้เป็นไปในทางที่ถูก เมื่อเป็นมาจากใจ ใจจะควรปฏิบัติอย่างไรต่อตัวเองบ้าง จึงจะควรเป็นผู้ควบคุมกายวาจา ให้เป็นศีลเป็นธรรม ที่น่าอบอุ่นแก่ตนเอง และน่าเคารพเลื่อมใส แก่ผู้อื่นได้ ไม่เพียงแต่ศีลธรรม ที่จำต้องอาศัยใจ เป็นผู้คอยควบคุมรักษาเลย แม้กิจการอื่นๆ ก็จำต้องอาศัยใจเป็นผู้ควบคุมดูแล อยู่โดยดี การงานนั้นๆจึงจะเป็นที่เรียบร้อย ไม่ผิดพลาด และทรงคุณภาพโดยสมบูรณ์ตามชนิดของมัน การรักษาโรคก็ยังค้นหาสมมติฐานของมัน จะควรรักษาอย่างไร จึงจะหายได้เท่าที่ควร ไม่เป็นโรคเรื้อรังต่อไป การรักษาศีลธรรม ไม่มีใจเป็นตัวประธานพาให้เป็นไป ผลก็คือความเป็นผู้มีศีลด่างพร้อย ศีลขาดศีลทะลุ ความเป็นผู้มีธรรมที่น่าสลดสังเวช ธรรมพาอยู่ธรรม พาไปอย่างไม่มีจุดหมาย ธรรมบอธรรมบัวธรรมแต่ ซึ่งล้วนเป็นจุดที่ศาสนาจะพลอย ได้รับเคราะห์กรรมไปด้วยอย่างแยกไม่ออก ไม่เป็นศีลธรรมอันน่าอบอุ่นแก่ผู้รักษาเลย และไม่น่าเลื่อมใสแก่ผู้อื่นที่มีส่วนเกี่ยวข้องบ้าง อาตมาไม่ได้ศึกษาเล่าเรียน บวชแล้วอาตมาพาเที่ยวและอยู่ตามป่าตามเขา เรียนธรรมก็เรียนไปกับต้นไม้ใบหญ้า แม้น้ำลำธารหินผาหน้าถ้ำ เรียนไปกับเสียงนกเสียงกา เสียงสัตว์ป่าชนิดต่างๆ ตามทัศนียภาพที่มีอยู่ตามธรรมชาติของมัน อย่างนั้นเอง ไม่ค่อยได้เรียนในคัมภีร์ใบลาน พอจะมีความรู้แตกฉานทางศีลธรรม การตอบปัญหาจึงเป็นตามนิสัยของผู้ศึกษาธรรมเถื่อนๆ รู้สึกจนปัญญา ที่ไม่สามารถค้นหาธรรมที่ไพเราะเหมาะสม มาอธิบายให้ท่านผู้ฟังอย่างภูมิใจได้ เขาถามท่านว่า คำว่าศีลได้แก่สภาพเช่นไร และอะไรเป็นศีลอย่างแท้จริง หลวงปู่มั่นก็ตอบว่า ความคิดในแง่ต่างๆ อันเป็นไปด้วยความมีสติ รู้สิ่งที่ควรคิดหรือไม่ควร ระวังการระบายออกทางทวารทั้งสาม คอยบังคับกายวาจาใจให้เป็นไป ในขอบเขตของศีลที่เป็นสภาพปกติ ศีลที่เกิดจากการรักษา ในลักษณะดังกล่าวมาชื่อว่ามีสภาพปกติ ไม่ขนองกาย วาจาใจ ให้เป็นกิริยาที่น่าเกลียด นอกจากความปกติดีงามทางกายวาจาใจ ของผู้มีศีลว่าเป็นศีลเป็นธรรมแล้ว ก็ยากจะเรียกให้ถูกได้ว่า อะไรเป็นศีลเป็นธรรมที่แท้จริง เพราะศีลกับผู้รักษาศีลแยกกันได้ยาก ไม่เหมือนตัวบ้านเรือนกับเจ้าของบ้านเรือนซึ่งเป็นคนละอย่างกัน ที่พอจะแยกกันออกได้ไม่ยากนัก ว่านั่นคือตัวบ้านเรือน และนั่นก็คือเจ้าของบ้าน ส่วนศีลกับคนจะแยกจากกันอย่างนั้นเป็นการลำบาก เฉพาะอาตมาแล้วแยกไม่ได้ แม้แต่ผลคือความเย็นใจ ที่เกิดจากการรักษาศีลก็แยกกันไม่ออก ถ้าแยกออกได้ศีลก็อาจกลายเป็นสินค้า มีเกลื่อนกลาดตามตลาดไปนานแล้ว และอาจจะมีโจรมาแอบขโมยศีลธรรมไปขายจนหมดเกลี้ยงจากตัวไปหลายรอบแล้ว เมื่อเป็นเช่นนี้ ศีลธรรมก็จะกลายเป็นสาเหตุก่อความเดือดร้อนแก่เจ้าของเช่นเดียวกับสมบัติอื่นๆ ทำให้พุทธศาสนิกชนเกิดความเอื่อมระอาที่จะแสวงหาศีลธรรมกัน เพราะได้มาแล้วก็ไม่ปลอดภัย ดังนั้นความไม่รู้ว่าอะไรเป็นศีลอย่างแท้จริง จึงเป็นอุบายวิธีหลีกภัยอันอาจเกิดแก่ศีล และผู้มีศีลได้ทางหนึ่งอย่างแยบยลและเย็นใจ อาตมาจึงไม่คิดอยากแยกศีลออกจากตัวแม้แยกได้ เพราะระวังภัยยาก แยกไม่ได้อย่างนี้รู้สึกอยู่สบาย ไปไหนมาไหนและอยู่ที่ใด ไม่ต้องห่วงว่าศีลจะหาย ตัวจะหายจากศีล แล้วกลับมาเป็นผีเฝ้ากองศีล เช่นเดียวกับคนเป็นห่วงสมบัติ ตายแล้วกลับมาเป็นผีเฝ้าทรัพย์ ไม่มีวันไปผุดไปเกิดได้ฉะนั้น